พี่ผมคำถามโง่ๆหน่อยนะพี่ ความรู้สึกแรกอะเห็นภาพในคลิปวิดีโออะผมเริ่มจากพี่ตองกันแล้วกันเห็นภาพในคลิปวิดีโออะพี่
ผมก็ ผมก็อยากจะไปกระทืบเลยนะครับ
ฮะคือพูดกันตรงๆแบบนี้เลย
แต่ก็ ใช่ครับ ใครทำกับลูกเราอย่างนี้อะถ้าเป็นลูกคุณน่ะ
อืม
คุณจะคิดยังไงครับ
อืม
พี่เห็นภาพในภาพในวิดีโอที่พี่ต๋องเห็นเหตุการณ์เป็นยังไงพี่
ค่ะ
ผมจริงๆแล้วผมไม่อยากย้ำให้พี่เสียใจนะแต่อยากให้พี่เล่าอีกทีนึง
โดน โดนกระชากหัวเนี่ย กับเด็กเนี่ย
ครับ
อายุสามขวบเนี่ย คุณกระชากไปได้ยังไง
อืม
และครูก็อยู่ตั้งหลายคน ทำไมไม่ห้ามไม่อะไรกันเลย
ครับ
เออ
ครับ ถ้า ถ้าน้องเสือเนี่ย คือเป็น เป็นคนที่ ที่ทำให้รู้เหตุการณ์ทั้งหมด เปิดโปง เปิดโปงโรงเรียนทั้งหมดเนี่ย คือน้องเสือเนี่ยครับ เพราะว่าโดนเยอะครับ
ครับ ครับ
เราถึงได้ ได้ ได้คลิปอันนี้ออกมา ถ้าไม่นั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง
ฮะ เอาจริงๆเนี่ยเราจะต้องเท้าความไปถึงพ่อน้องเสือนะฮะ ชื่อพี่อะไรครับพ่อน้องเสือ
วินครับคุณวิน
พี่วินเป็นคนแรก
ใช่ครับ
ที่ที่ขอดูคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิด
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วครูใหญ่ก็ให้ดู ครูใหญ่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนแรกไม่ให้ครับ
ไม่ให้
ใช่
ครับ ปรากฏว่าพอเห็นความจริงเนี่ยพ่อน้องเสือเนี่ยคือเรียกว่าเป็นคนแรกที่นำความจริงมาเปิดโปงแล้วหลังจากนั้นก็พบว่ามีคุณพ่อหลายคนเลย คุณแม่หลายคนที่ใจสลายกับภาพที่เห็นนะฮะอ่ะก็อย่างที่พี่ต๋องบอกก็คือว่าก็เห็นแล้วว่าจิกหัวลูกเราแบบนี้แหมมันสุดจะทนจริงๆนะ
ทัวร์ลงเลย
ครับ
มาที่พี่แมนกันบ้างนะพี่แมน
ครับ
พี่แมนพ่อน้องอาร์ตี้โอเค
ครับ
เห็นภาพครั้งแรกพี่แมนความรู้สึกมันเป็นยังไง
ครั้งแรกที่เห็นนะครับ คือลูกผมอะจะไม่อยู่ใน ในเคสแรก
ครับ
นะครับ เพราะเคสแรกอะที่ ที่เจออะครับ คือไปดูภาพกล้องวงจรปิดของวันที่ ยี่สิบสาม
ครับ
วันนั้นน่ะลูกผมไม่ได้มาเรียน
ครับ
ครับ
อืม
ครับ ก็เลยยังเห็นครั้งแรกก็ขนาดเป็นเด็กคนอื่นนะครับ ผมยังรู้สึก
ค่ะ
โอ้โฮ สลดนะครับ
อืม
อืม
มันไม่ได้เรียกว่าการทำร้าย มันเรียกว่าการทารุณกรรม
ครับ
อืม
ครับ เพราะของ ของผมเองอะ วันแรกจะไม่เจอ ยัง ยังไม่มีเคสอะไร
ครับ
จนกระทั่งวันนั้นน่ะที่เรา เราไปเรียกร้องกันนะครับ แล้วเราเพื่อจะขอภาพ ขอไฟล์กล้องวงจรปิดจากทางโรงเรียนน่ะเราได้
ครับ
ค่ะ
ไฟล์มาตอน หกโมงเย็น
ครับ
นะครับ ผมก็ไปเห็นไฟล์ ไปเห็นภาพของลูกผมอะ
ครับ
ตอนประมาณเที่ยงคืน
อืม
ก็อึ้งเลยครับ ทำ ทำ ทำอะไรไม่ถูก
ครับ
เพราะว่าตำแหน่งที่ลูกผมนั่งอะ คือตำแหน่งที่นั่งประจำอะ คือนั่งข้างเขาทุกวัน
ครับ
อืม
อืม
คือน่าจะโดนหนักเหมือนกันแต่ว่าเนื่องจากว่ากล้องวงจรปิดอะครับ
อืม
มันบันทึกภาพได้แค่ หก วัน
ครับ
อืม
แต่ลูกผมอะลาไป สาม วัน
ครับ
ค่ะ
ก็เลยเหลือภาพอยู่แค่ สาม วัน ซึ่งก็จะมีแค่เหตุการณ์เดียว
ครับไอ้ที่ยังไม่เห็น
ครับ
ไอ้ที่เราไม่ได้เห็น
ไม่รู้อีกเท่าไหร่
ใช่ครับ สอง เดือนครึ่งที่นั่งอยู่ข้างเขาทุกวันเนี่ยครับ
เออ
ต้องมีแน่ ๆ
อ๋อ หน้าครับ มือขวาพอดีอะครับ
คือเรียกว่าใกล้มือใกล้ไม้เลยว่าอย่างนั้นเถอะ
ตำแหน่งเงื้อมเลย ใช่ครับ
ครับ
คือมือขวาน้องอาร์ตี้ มือซ้ายน้องเสือเลยครับ
ครับ
อ๋ออ๋อ น้องมีพูดถึงอะไรบ้างไหมคะ
คือลูกผมเนี่ยเขายังไม่สามารถเล่าเรื่องได้
ครับ
ครับเขาก็จะเขาก็จะไม่ได้มาฟ้องเราเพราะเขายัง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 ไม่สามารถพูดเป็นประโยคได้อะครับ
ครับ
ค่ะ
อ่าครับแต่มีเคสหนึ่งอ่ะที่อันนี้น่าจะไม่ใช่เหตุการณ์ในในในคลิปด้วยนะครับ
ครับ
ประมาณเดือนประมาณต้นเดือนผมไปอาบน้ำให้เขาครับแล้วไปถูหลังไปเดไปถูสบู่ที่หลังอ่ะ
ครับ
อืม
เขาก็บอกว่าพ่อเจ็บผมถามไปทำอะไรมาครับเขาบอกว่าเชอร์ทำเชอร์ตี
อืม
อืม
ผมก็ไม่เอะใจผมก็ไม่ผมก็ยังคิดบวกนะครับ
ครับ
อาจจะเป็นที่ว่าเพราะลูกเราอ่ะอาจจะซนนะครับคงจะไปเล่นแรงกับแล้วก็อ่าครูอาจจะไปจับแยกแล้วมือไปโดน
ครับ
อืม
ทำให้เขาไปโดนโต๊ะหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เอะใจอะไร
อืมอืม
ครับ
จนกระทั่งวันหนึ่งครับที่เรื่องมันแดงคือเมื่อวันที่ยี่สิบสี่
ค่ะ
ใช่ไหมครับที่พ่อน้องเสือกับพ่อน้องโชกุนเขาไปไปดูไปที่โรงเรียนเพื่อไปขอดูภาพกล้องวงจรปิด
ครับ
ก็เจอเหตุการณ์ที่น้องเสือโดนทุบหลัง
ครับ
อืม
ผมก็เลยเอะใจขึ้นมาเฮ้ยื
อ ม
โดนทุบหลังแล้ววันนั้นลูกเราบอกเจ็บหลัง
ครับ
ผมเลยมั่นใจเลยว่าลูกผมมาโดนแน่ๆ
อืม
ครับผมก็เลยตอนนั้นผมอยู่ขอนแก่นไปทำงานที่ขอนแก่น
ครับ
ก็เลยตัดสินใจขับรถกลับมาเลยตอนแรกยังไม่เห็นภาพนะครับว่ารุนแรงแค่ไหน
ค่ะ
ครับ
ผมขอผมขอไฟล์คลิปจากผู้ปกครองท่านอื่นๆก็ยังไม่มีใครกล้าส่ง
อืม
จนกระทั่งผมก็จะบอกไปกับแม่แม่น้องคนหนึ่งว่าเนี่ยผมอยู่ขอนแก่นนะขอดูหน่อยได้ไหมเออถ้ามันมีปัญหาอะไรผมได้ขับรถกลับก็ก็ยังไม่ได้กว่าอ่าจนผมขับรถมาแล้ว
ครับ
จะถึงโคราชแล้วส่งคลิปเข้ามาปุ๊บโอ้โหลูกเราโดนแน่ๆเพราะ
อืม
อืม
ลูกผมซนด้วย
ครับ
ครับก็เลยขับรถกลับมา
อืม
ถึงกรุงเทพรถรุ่งขึ้นก็ไปดูครับ
อืม
ก็เจอเจอน้องอาร์ตี้โดนอย่าเรียกว่าตีดีกว่าเรียกว่าตบหลังอย่างแรงดีกว่าหน้า
ครับ
อืม
หลังแอ่นเลยครับ
ครับ
เด็กสี่ขวบโดนตบหลังแอ่น
ครับ
ด้วยเหตุผลอะไรครับ
อืม
ระบายสีออกนอกกรอบ
อืมอืม
ระบายสีนอกกรอบ
ออกนอกกรอบใช่ครับ
ออกนอกกรอบ
อืม
คือเด็กอะครับเขาก็ยังไม่รู้หรอกว่าต้องระบายสียังไงจินตนาการเขาเราก็ต้องปล่อยให้เขาทำไปใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
และครูก็ต้องเป็นผู้สอนถูกไหมครับเพราะเราส่งลูกมาเรียนใช่ไหมครับเขาก็ต้องสอนให้เราให้ลูกเราระบายได้แต่การที่ลูกเราระบายสีออกนอกกรอบแล้วโดนตบหลังแอ่นเนี่ยผมว่า
ครับ
โอ้
มัน
อืม
ถ้าอย่างนั้นผมสอนเองก็ได้ครับ
ครับ
อืม
คือก็ไม่ต้องไปเสียค่าเล่าเรียนแพงๆก็ได้ถ้าจะมาสอนกันอย่างนี้
ใช่ครับเพราะครูต้องต้องจริงๆเราต้องมีจิตวิทยาในการสอนนะถูกไหมครับ
ครับ
คือเราอะไม่เรามีจิตเราไม่มีจิตวิทยาในการสอนหรอกเพราะเราไม่รู้วิธีการสอนว่าสอนลูกเรายังไงเราถึงต้องส่งไปเรียน
ครับ
ครับ
แต่การส่งไปเรียนแล้วลูกเราระบายยังไม่ได้แล้วโดนทำร้ายเพราะมันมันก็ไม่ถูกต้องอะมันไม่สมควรนะครับ
ครับมันเป็นเรื่องที่มัน
อืมอืม มันเกินอ่ะ
มันไม่ควรมัน
อืม
ชั่วร้าย ผมใช้ว่ามันเป็นเรื่องที่ชั่วร้าย
ใช่
Flex ร้อยสองจุดห้า Free Your Life.